รับเละ หกสิบ ล้าน สลากดิจิทัลแตก คนเดียวถูก สิบ ใบ ขอแสดงความยินดี ประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่ หนึ่ง หมายเลข เก้าสามหนึ่งสี่สี่หก สลากดิจิทัลมี หนึ่ง คนรับเละถูก สิบ ใบ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับผลการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะแบ่งเป็นรางวัลใหญ่และรางวัลย่อย ดังนี้ รางวัลที่ หนึ่ง ทำการหมุน หนึ่ง ครั้ง มีเงินรางวัล หก ล้านบาท เลขที่ออกได้แก่หมายเลข เก้าสามหนึ่งสี่สี่หก รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ หนึ่ง มี สอง ชุด มีเงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาทได้แก่ เก้าสามหนึ่งสี่สี่ห้า และ เก้าสามหนึ่งสี่สี่เจ็ด รางวัลเลขหน้า สาม ตัวเสี่ยง สอง ครั้ง มี สองพัน รางวัล มีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทได้แก่ สามเก้าแปด และ หนึ่งหกเจ็ด รางวัลเลขท้าย สาม ตัวเสี่ยง สอง ครั้ง มี สองพัน รางวัล มีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทได้แก่ เก้าเจ็ดศูนย์ และ สองเจ็ดสอง รางวัลเลขท้าย สอง ตัวเสี่ยง หนึ่ง ครั้ง มี หนึ่งหมื่น รางวัล มีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทได้แก่ สี่สี่ ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะคะ